ต้มข่าไก่เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ผลิตภัณฑ์จากเห็ดนางรมในสวนของเราเองนะคะ
Winter city sighs, crystal bits of snowflakes all around my head and in the wind. I'd no illusions that I'd ever find a glimpse of summer heat waves in your eyes. You did what you did to me, now it's history I see. Here's my comeback on the road again. Things will happen while they can. I will wait here for my man tonight. It's easy when you're big in Japan. Oh, when you're big in Japan.
สวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้พามาเก็บ ดูเห็ดของเราใหญ่แล้ว ใครมาหน้าบ้าน อันนี้เห็ดเห็ดในสวนนะที่วันนั้นเอาให้ดูนะคะ แล้วทีนี้ผ่านมาวันนั้นวันที่ยี่สิบห้าเนาะ ผ่านมาหกวัน หกวันค่ะ เห็ดโตแล้ว นี่ ใหญ่แล้วนะคะ เก็บได้แล้ว นี่ค่ะ กอเบ้อเริ่มเลย นี่ใหญ่กว่าหน้าคนอีก นี่ไง ใหญ่กว่าหน้าเราอีกนะคะ <laughs> กอเดียวนี่ก็อิ่มแล้ว หอมค่ะ หอม หอมเหมือนในนี่เลย หอมเหมือนเห็ด <laughs> นี่เดี๋ยวจะตัดแต่เอาแต่อันใหญ่ไปนะคะ เฮ้ยเหมือน มันจะโดนอันเล็กๆไปแล้วด้วยแหละ มันมีเยอะ ไปตรงนี้ก่อน อันไหนอีกที่มันใหญ่อันนี้เนาะ อืม พอแล้วมั้ง กินมื้อเดียว นี่ตัดมาแล้วนะคะอันนี้ ตัดมากอใหญ่กอนึง อันนี้ กินกันสองคนแค่นี้ก็พอเดี๋ยวอันที่เหลือค่อยเก็บเรื่อยๆนะคะรอให้มันโตก่อนอันนี้ให้มันโตเต็มวัยอย่างเงี้ย เราเก็บไม่กี่ดอกเราก็อิ่มแล้วอันนี้แค่หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ห้าดอกก็อิ่มแล้ว เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเห็ดนางรมกันนะคะ เห็ดนางรมเป็นเห็ดที่เกิดในช่วง ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ประมาณ จะพบเห็นได้ประมาณช่วงเดือนตุลาตั้งแต่ตุลาไปนะคะแล้วก็ ยาวไปจนถึงช่วงฤดูตลอดฤดูหนาวค่ะ ที่หาที่บ้านเนี่ยนะคะจะมีเป็นสีเทานะคะหรือว่า เห็ดนางรมเทา แล้วก็จะมีสีเข้มเห็ดนางรมดำมีเห็ดนางรมสีทองมีเห็ดนางรมขาวนะคะ การเก็บเห็ดเนี่ยถ้าเราไปเจอเห็ดในป่าเนี่ย เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าฤดูกาลที่เห็ดนั้นนะเขาเกิดนะจะเป็นฤดูไหนคือหมายถึงว่าเราไม่ควรที่จะเก็บเห็ดที่มีลักษณะคล้ายๆว่ามันจะเป็นเห็ดที่กินได้แต่ว่ามันดันเกิดนอกฤดูนะคะหลังจากนั้นก็สังเกตสีเขาด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเห็ดนางรมสีเทานะคะหรือว่า จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเห็ดนางรมสีดำก็ได้ค่ะพอดี เขาอายุมากขึ้นเนี่ยสีเขาจะออกเริ่มคล้ำนะคะ เห็ดนางรมเนี่ย ไอตัวกลีบดอกเนี่ยนะคะจะต้องกลีบดอกเนี่ยจะต้อง อ่ามีกลีบยาวนะคะตั้งแต่ ตั้งแต่ปลายดอกอย่างนี้มาเลยนะคะ ไล่ไปจนถึงโคนสุดเลยนะคะ ถึงต้นหรือว่าตอของไม้หรือว่าขอนของไม้ที่เขาขึ้นมานะคะ กลีบต้องไล่ขึ้นไปไปไปจนจนจรดอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้ บางบางดอกนะคะที่ว่าเขาจะเกิดอยู่ที่ตอ ที่ อับแสง ขาเขาก็จะยืดขาเขาจะก็จะยาวกว่านี้นะคะ เราก็อาจจะไม่เห็นในตัวกลีบเนี้ย ตัวกลีบดอกเนี่ยยาว ยาวตั้งแต่ปลายไปจนถึงโคนนะคะเพราะว่าเขายืด ต้นให้มันยาวขึ้นเพื่อที่เขาจะรับแสงเนาะ แต่ว่าก็สังเกตได้กลิ่นของเห็ดเนี่ยคล้ายๆกับเห็ดฟางเลยนะคะคล้ายๆเห็ดฟางกลิ่นคล้ายๆเห็ดฟางนะคะ ทีนี้พอเรารู้เวลา เวลาที่เขาเกิดคือฤดูกาลของเขารู้ รู้ลักษณะ ทางกายภาพ แล้วทีนี้ เราก็ step ต่อไปนะคะเราควรที่จะเก็บเขามาทำ spore print นะคะ เห็ดนางรมเนี่ยสปอร์เขาจะเป็นสีขาวค่ะ อันนี้นะคะคือสปอร์เห็ด ขาวๆตรงนี้คือสปอร์เห็ดนะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะสปอร์เห็ด เนี่ย จะต้องเป็นสีขาว นี่คือสปอร์เห็ดนะคะ พอดีเก็บไว้แล้วก็ปิดเมื่อกี้ก่อนที่จะถ่าย พอดีไปปิดกล่องเขานะคะมันก็เลย มีความชื้น โอเค ก็อันนี้นะคะคุณลักษณะของเห็ดนางรม อันนี้มันขึ้นที่ตอ วอลนัทค่ะตัวนี้ ทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ดู น่ากินไหมคะ เห็ดนางรมดำเห็ดนางรมเทา สวยๆทั้งนั้นเลย กำลังน่ากิน อันนี้จะเอาไป ไว้ในตอไม้ค่ะจะไปวางในตอไม้ อันนี้ต้มข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวต้มเสร็จจะเอาไอ้ อะไรนะข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอาใบมานะคะที่ต้มเนี่ยเอาทิ้ง ต้มข่าไก่เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ผลิตภัณฑ์จากเห็ดนางรมในสวนของเราเองนะคะ เอ่อกะทิมันน้อยนะคะ ขออภัยด้วย สีสันแบบ ไม่แกงข่าไก่ กะทิมันไม่เยอะ เห็ดสดสดเน้นเน้นนี่ดูเห็ด หนาหนาเน้นเน้น น่ากินไหม
Big in Japan, ooh, the eastern sea's so blue. Big in Japan, all right, babe, and I sleep by your side. Things are easy when you're big in Japan. Oh, when you're big in Japan.